เนี่ยครับราคา 8,880 ก็ตีว่า 8,900 นะครับที่พี่อูได้ พี่เอาให้ได้นะใหญ่จริงตีเลยตีเลย แป้งโอ้ยโว้ โอ้ยเอาเอาเร็วพี่ ไว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหขึ้นแล้ว พี่เขาใส่ไปเลยเอาจัดไป ก็โอเคครับ วันนี้งานเข้าตอนเที่ยงครับเมื่อคืนฝนตกเนี่ย น้ำขังเลยฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราออกไปเกี่ยวให้พี่อูครับประมาณ6 ไร่ เดี๋ยวขยับขยายรถก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาคันน้ำเงินไปฮะ ก็โอเคครับนี่เดินทางมาถึงนาแล้วครับเดี๋ยวให้เจ้าของนามาดูก่อนว่าแห้งยัง เพราะฝนตก แฉะแบะเลยนี่ข้าวนาเพื่อนบูมครั้งนี้ดำครับครั้งที่แล้วหว่านไปไม่ค่อยได้ดีครับเป็น57หุ่น แปลงที่โลมเหลืออีกแล้วครับ นาลุงฉับ อันนี้นาพี่อุครับเนี่ยมีล้มมั่งอะไรมั่ง เดี๋ยวรอเจ้าของนามาก่อนโอเคครับ เดี๋ยวล้มยังมีน้ำฝนอยู่บ้างครับ บนใบแต่ก็ไม่เยอะเดี๋ยวทีนี้เราแก้ไขได้ เกี่ยวตรงตั้งก่อนครับก็ชุดเนี้ยตรงไหนล้มตัดตรงอ่ะหัวเนี่ยเว้นไว้บนตั้งครับไปเกี่ยวข้าวตั้งก่อนครับ อันนี้เอาไว้ที่หลังสุด เป็นข้าวกข85ครับนาดำครับผมคือนาเล็กเละนิดๆเพราะฝนตกใส่ เนี่ย ข้าวยังสดอยู่นะครับแต่พี่อูเขากลัวฝนซ้ำอีกก็เลยตัดสินใจซัดเลยครับไม่รอพรุ่งนี้แล้ว ครับ โอ้ล้มส่วนมากครับตรงปลายเราก็จัดการแก้ปัญหาโดยการเกี่ยวข้าวตั้งก่อนครับผม นี่เห็นไหมอันนี้คือไม่เปียกครับละอองฟุ้งออกตูดนี่คือปกติ ถ้าเกิดเกี่ยวไปไม่มีผงใบเป่าออกมานะครับคือข้าวอึนครับข้าวเปียกดูฟางก็รู้ครับแต่นี่ฟางถือว่าฟางปกติครับนวลๆครับผม โน่นกลับมาแล้ว นั่นน่ะเจ้าของนาที่ผมบอกเคยลง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่อูจะได้กี่เกียร์นะครับผม เดี๋ยวข้าวดูเสมอดีนะครับมี ข้าวดีข้าวเด้งบางๆครับ เพราะว่าพื้นเก่ารกอีเด้งอยู่ครับ ข้าวก็สีก็ดีฮะเดี๋ยวหาให้ดูสีข้าว เนี่ย มีติดเขียวนิดๆแต่ถือว่าไม่ได้เขียวเยอะ เอาได้ต้องเอาครับฝนฟ้ามาครับ งวยดีจังเลยครับข้าวงวยอย่างนี้เลย นี่ครับ อันนี้เกี่ยวย้อนรวงงวยครับ จะเห็นแจ่มเลยไม่ได้เห็นหลังข้าวอันนี้เห็นหน้ารวงงวยหารถเงี้ยเนี่ยจะดูสวยนะรวงรถเลย เนี่ยชิงเกี่ยวอะดีแล้วครับนาดำอะถ้าล้มนะลงวางหมดเลยครับ เสียหายเยอะ ทางแก้ก็คือต้องเกี่ยวขวางแถว ถ้าเจอย้อนเนี่ยรวงเขานอนติดดินเลยนะครับ ถ้าเกี่ยวตามหลังข้าวอะได้อยู่ แต่ถ้าเจอข้าวย้อนเนี่ยโอ้โหวางจนถึงหัวจะรวด ถึงดินเลยยังไม่อยากจะขึ้นเลยครับ ตัดรวงขาดหมด ข้าวจะโผล่แล้ว เนี่ยครับเนี่ย นี่ผมให้โอโฉบมาเพื่อจะเกี่ยวหลังข้าวครับรวงล้มไปตรงนู้นเลยครับจะเกาะขึ้นเนี่ยรวงนอนติดน้ำเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับแล้วก็วิธีการเกี่ยวถ้าเราอยากได้ข้าวสวยนะครับ เราต้องเกี่ยวข้าวกับข้าวดีเดี๋ยวสมมติเมื่อกี้ผมเกี่ยวข้าวดีๆอ่ะมาประมาณโผอุ้มใช่ไหม เราโฉบมาวันนี้สัก100-200เนี่ย แล้วเวลาพอเทอ่ะพอเราเทข้าวอ่ะมันก็จะไม่เป็นข้าวเปียก แต่เนี่ยคือข้าวอื่น ก็อยู่ที่วิธีอ่ะอันนี้ก็เรียกว่าเราเกี่ยวแต่งข้าวครับให้เป็นข้าวกลางๆแย่ก็ไม่แย่มาก สวยก็สวยในระดับหนึ่งอ่ะ ก็ดีกว่าที่เกี่ยวแบบเปิดปะล้วนไปเลยอ่ะ แต่ข้าวอย่างนี้ไม่เปื้อนไม่ดำหรอกครับ นี่ดูที่ไหลออกมาเลยใหม่ๆเลยเอ้า นี่ เห็นไหม เหลืองสวยแล้วเนี่ยรอยเนี้ย ต่อให้เปียกชื้นแต่คือข้าวแห้งอ่ะมันเยอะกว่าข้าวแห้งร่วม2 เกวียนแล้วเกี่ยวข้าวชื้นมาสักประมาณอาจจะว่าร้อยเนี่ย30 ถังเอาแล้วเวลาพอเทเนี่ยไอ้ไซโลข้าวเนี่ยเขาจะค้าวข้าวไปเองครับ ประมาณนี้ ก็ ลองไปใช้กันดูนะครับ เห็นไหมครับถ้าเกี่ยวตามรวงมาข้าวนาดำอ่ะเขาจะเอี่ยมครับเนี่ย แต่ถ้าเกี่ยวย้อนเห็นไหมนะลงร่องอ่ะเหมือนเจ้าหวีแต่ถ้าในกรณีถ้านานั่นน่ะนากว้างแล้วเกี่ยวขวางแถวอ่ะ ง่ายเลยครับเขาจะจับมาเป็นข้อข้อข้อเลย ที่ผมพูดก็คือจาก ประสบการณ์ที่ผมขับเองมานะเมื่อก่อนผมขับเองมาตลอดนะซ่อมเองขับเองตอนที่โอยังไม่เป็นรถนะ แต่ตอนนี้น้องมันเก่งกันแล้วคือผมก็ปล่อยได้ก็คือเราก็แค่คอยดูซ่อมรถให้อะไรให้ครับแค่นั้นเอง ทำงานเราก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดนะครับ เขาจ้างเรามาแล้วเขาไม่ได้ขอให้เรามาทำไม่รู้ว่าผมคิดแบบนี้มาตลอดไม่ใช่พูดว่าให้โลกสวยนะ แล้วเราอยู่กับรถมานานเราก็รู้ครับว่าเราจะทำยังไงแล้วมันจะออกมาดี อย่างตะแกะเกี่ยวข้าวเปียกเตอะตานะตะแกรงก็ต้องกวาดให้เขาบ่อยๆถามว่ารถมันเกี่ยวไปได้มันไปได้ครับแต่รูตะแกรงมันเริ่มจะตันแล้วไงข้าวมันก็ไม่ร่อนลงไปใต้ตะแกรงที่จะมาขึ้นอุ้มไงทีนี้มันก็หอบออกจากฟางเยอะดิ นั่นแหละครับ เสียเวลากวาดให้เขาหน่อยทำมันนู่นให้เขาหน่อยก็ ดีกว่าดีต่อเราด้วยเราก็สบายใจด้วยเพราะเรารู้อยู่กับใจอยู่แล้วเราคนรถอ่ะเจ้าของนาบางทีเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกครับ พี่เอาให้ได้นะใหญ่จริงตีเลยตีเลย แป้งโอ้ยโว้ เฮ้ยต่อเลยโอ้แทกเลย กำลังอยู่เยอะๆเนี่ย ใหญ่จริงแต่เห็นหนูมาเนี่ย ตัวนี้ เฮ้ย ไปไหนแล้วล่ะโอ้ยเอาเอาเร็วพี่ ไว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ บอกแล้วใหญ่ไปไปไป แต่จ้อยยิ้มเลยเจอเส้นเมาอีกแล้ว โคตรใหญ่เลยวะ นะครับอุ้มแรก ตีคิดแค่อุ้มละ2 เกียร์พอแต่ผมก็เกียร์นะแต่ไม่ถึงกับล้น เต็มครับ2 คันก็ รวม8 เกียร์แล้วครับ เนี่ยเอาข้าวให้ตาจ่อยดู ไม่น่าจะต่ำ8,800ละ แต่ทางขึ้นโหดหน่อย อย่างนี้ต้องมียางมาลอง เดี๋ยวเอาไปเยอะไม่ได้เดี๋ยวไหลหลัง โอเคเรียบร้อย
พอกันเลย ไอ้ผมยังไม่เท่าไร
เอ๊ะญาติพี่บุ๋มเขาอยู่นี่นะเนี่ยพูดจาหมิ่นประมาทเนี่ย
เออ แล้วจ่อยนั่งฟังอยู่เนี่ย
เฮ้ยนะ ไอ้นั่น
ข้าวดีครับ
ไอ้บุ๋มไม่เท่าไรต้องไอ้เด็กคุยก็เบี้ยจ่อง
อะไรทำใจสางไงเอาสางเอาข้าว
เอาไอ้พนันมาเลย
อ๋อ
ยาคุม3 ชุดเลยยามันก็แก่ใช่ไหมล่ะ
นี่ครับ ไฮโอเกี่ยวมาเกือบโผล่แล้วครับแล้วผมให้น้องมันลงมาเกี่ยวนี่แล้วเกี่ยววนไส้ครับโฉบเข้าไปหาข้าวล้มครับผม ยังไงก็ออกมาไม่น่าเกลียดแน่นอนครับผมรับประกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าเกี่ยวยันฟางเอาขี้ดินเข้าไปด้วยนะเกี่ยวให้ฟางออกนวลๆนะครับต่อให้เปียกก็ช่าง อันนี้ทำงานแล้วก็อย่างนี้ครับอ่านเกม ดูบ้างนะครับผม บางทีรถเกี่ยวมันไม่ใช่ว่าแบบ ขับได้ก็คือว่าขับได้แล้วนะแต่ขับทำงานนี่มัน เรื่องเลยนะ นี่ครับ ไปแล้วครับ นี่ อนุฟางก็จะมัวกว่านี้นิดหน่อยเพราะว่าแช่น้ำอยู่ก็เป็นธรรมชาติครับ อนุฟางอื่นครับผม ค่อยๆสุยไปครับ เนี่ยแล้วก็วนเข้ามาเกี่ยวข้าวดีแล้วก็วนเข้าไปครับ ทีนี้ก็จะไม่มีข้าวตรงไหนที่ว่าเป็นข้าวที่แบบแย่กว่าเพื่อนนะครับ ข้าวกันเป็นข้าวกลางๆไปเลยครับผม ครับมาแล้วครับ ปุ๊บโผล่นี้ก็ประมาณราวๆ2 เกียร์ครับถ้าน้ำหนักดีนะถ้าไม่ดีก็เกียร์90โอเคเดี๋ยวนี้ใส่ตะจ่อยก่อนครับ โอ้ฝาค้ำเลยอ่ะ โอ้ยข้าวไหลหน่อยนึงเลย โอ้ชันจัด นี่ครับแบ่งกันใส่คนละอุ้มครับรถเจ้าของเดียวกันได้เลยครับ เดี๋ยวคันนี้ถ้าเดี๋ยวให้ตาจ้อยอัดไปก่อนเพราะว่าตาจ้อยสูงกว่าคันนี้เขาทำมาเตี้ยไงพี่นาดอะแล้วขึ้นตรงนู้นมันจะติดหูแหนบครับรอยต่อคอนกรีตกับถนนทางดินนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดอาจต้องเดินไปส่งให้พี่นาฏตรงนู้นครับเดี๋ยวติดเหนื่อยแล้วอีกกักด้วยเทรลเลอร์ออกไม่ได้ นี่ครับตอนนี้เกี่ยวกับธงบนอยู่ครับโอบอกว่าไม่รู้มีตัวอะไรอยู่ ในนานะ เคยมีกระต่ายป่านะ แถวเนี้ย เคยเกี่ยวเจอครับ นี่ โอบอกอยู่อันบนเนี่ยน่าจะอยู่ไส้เนี่ยไม่รู้ว่าลักออกไปหรือเปล่านะครับ ครับเกี่ยวงานนี้ครับ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าออกไปแล้วครับ เป็นตัวเฮี้ยครับ <laughs> ตัวเงินตัวทองแหละอุ้ยข้าวเครื่องอุ้มอีกแล้วฮะ เมื่อกี้สอบถามเจ้าของนาพี่อุแกมีโดนฉีดยาด้วยนะครับ ของแกที20แกว่านปุ๋ยไปที่ไร่ละลูกครับ ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ใส่กันนะครับ ส่วนเรื่องราคากับเรือนเกียร์นะเดี๋ยวค่อยโทรสอบถามที่หน้าได้นะครับเพราะว่าพวกเรามาลากเรามีเบอร์โทรกันอยู่ครับ นี่ โหเยอะแล้ว6 เกียร์แล้วครับ7 เกียร์ได้ เอาเรื่อง นะน่าจะไปเทแล้วครับ <laughs> ครับ อัดครับ ก็เดี๋ยวแปลงนู่นน่ะเหลืองๆของลุงฉับอ่ะนู่นนะครับ85 85เหมือนกันเดี๋ยวเกี่ยววันที่6ครับเอาอีก3แดดครับ สวยๆหน่อย คือผมจะไม่แนะนำให้เกี่ยวเขียวครับเพราะว่า ทำมาตั้งนานครับรอได้ก็รอครับถ้าฝนฟ้าไม่มีนาดอนนาอะไรเงี้ยแต่ถ้าที่ลุ่ม ดูแล้วสุ่มเสี่ยงก็เอาได้ก็เอาครับ ไม่ต้องรอ แล้วแต่หน้างานครับผม โอ้ยเอก แหมปาดหัวตอนเดียว โอเคเหลืออีกนี่ครับเหลืออีกนี่ก็200 200พอเกียนเลยนะพอถ้าหย่อน7เกียนก็หย่อนนิดเดียวครับ6เกียนไปปลายๆอ่ะ เอาเรา6เกียน80น่าจะได้แต่ใกล้ๆ7เกียนนะครับ เดี๋ยวรู้ครับผม เดี๋ยวให้โอเทข้าวไปก่อนนะครับ น่าจะได้ราคาครับข้าวสวย เกี่ยวมาแล้วไม่เขียวมีเขียวชายร่มไม้ครับ เพราะข้าวอยู่ในร่มครับ เฮ้ย ข้าวเป็นเกวียนเลยอะเห็นข้าวเลยอะถ้าอย่างเงี้ยนะอาจจะได้7นะครับ เละๆ เดี๋ยวครับจะเสร็จแล้วครับเหลืออีก รอยนึงครับ โอ้รอมันเกรียนเลย7เกวียน ได้เลยถ้าอย่างเงี้ย โอเคครับเดี๋ยวผมบอกให้พี่นาถ่ายตั๋วส่งมาให้ดูอะ ว่าได้ราคาเท่าไหร่ อุ้ยสู้ นี่อ่ะ โอเคครับก็ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม เฮ้ยโอ้จะปิ้นลงนะเอ้ย หมุนมิน ลื่นง่ายๆเลยนะครับ ยีหน้าไว้อะ โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วฮะสวัสดีครับ โอ้โหแล้วขึ้นครับ พี่ก็บอกใส่ไปเลยเอาจัดไป